ค่ะก็วันนี้นะคะดิฉันแล้วก็ ทางท่านรองนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะคะก็ได้มาลงพื้นที่นะคะวันนี้เราก็ไป2ที่ด้วยกันก็คือมีที่แม่สายแล้วก็ที่มหาลัยราชภัฏนะคะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนจากใจจริงนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันเวลาค่ะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานปกครองภาคประชาชนแล้วก็จิตอาสาทุกๆท่านนะคะที่ได้ผนึกกำลังอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้สถานการณ์ที่หนักเนี่ยเบาลงนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ได้พบกับทุกๆท่านเนี่ยก็ให้กำลังใจทาง คนที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยเพราะว่าณหน้างานจริงๆก็ค่อนข้างหนักมากนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจจากตรงนี้ให้ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือทุกคนจิตอาสาทุกคนว่าให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเพราะจะได้มีแรงไปดูแลพี่น้องประชาชนต่อนะคะ แล้วก็ได้รับ เรื่องของอาหารนะคะแล้วน้ำเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะว่าดูแลทุกภาคส่วนได้เตรียมการอย่างเพียงพอแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการรายงานกับเจ้าหน้าที่ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็ได้ส่ง กู้ชีพเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ในนั้นออกมาก็จะหมดแล้วค่ะก็เหลือในนั้นจริงๆเนี่ยจำนวนไม่มากแล้วแล้วก็วันนี้จนถึงพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มกระแสน้ำที่แรงที่เชี่ยวเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มส่งเรือท้องแบนเนี่ยเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนและเอาพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ออกมาได้นะคะอันนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่นะคะได้มีความสบายใจขึ้นค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปที่แม่สายเนี่ยค่ะก็ได้คุยว่าจริงๆตรงพื้นที่ระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยมัน มีผู้บุกรุกระหว่างนั้นทำให้การระบายน้ำช่องของการระบายน้ำเนี่ยมันแคบลงทำให้ระบายน้ำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นปัญหาของระหว่างประเทศที่คงจะต้องคุยกันในรายละเอียดต่อไปในอนาคตค่ะก็ได้โน้ตสิ่งจำเป็นเหล่านี้เอาไว้แล้วนะคะเมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะพยายามรีบแก้ไขตรงนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ แล้วก็ <coughs> พอระหว่างที่เราไปเจอเนี่ยเราก็ได้ไปวัด <coughs> พรหมวิหารนะคะส่วนมากเนี่ยตรงนั้นที่เราเจอเนี่ยจะเป็นชาวเขาค่ะที่ยังไม่มีบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่กำลังพูดเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการเยียวยา บางคนเนี่ยยังไม่ได้ register มีบัตรของคนไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ สั่งการให้ทางมหาดไทยค่ะ เร่งมาตรการในการพิสูจน์สัญชาติให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็สามารถให้ผู้ประสบภัยเนี่ยได้รับเงินเยียวยาให้ได้เร็วที่สุดเช่นกันค่ะ ในส่วนของ <coughs> คมนาคมนะคะในเส้นทางคมนาคมทางรัฐมนตรีวันนี้ก็ท่านรองนายกก็มาด้วยนะคะแล้วก็ได้สั่งการให้กรมทางหลวงเนี่ยเร่ง <coughs> ซ่อมแซมสะพานที่ตอนนี้ขาดอยู่นะคะเพื่อจะให้มีการสัญจรไปมาได้ง่ายขึ้นหลังจากที่ น้ำลดแล้วไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทางฝั่งของกระทรวงพาณิชย์เองค่ะก็จะต้องย้ำว่าไม่ให้ขึ้นราคาสินค้า ชิ้นที่จำเป็น <coughs> ประเภทที่จำเป็นเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเกิดความเดือดร้อนเพิ่มเติมในการต้องเสียตังค์ซื้อสินค้าเกษตรหรือว่าสินค้าจำเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าหลังน้ำลดแล้วนะคะ ก็อาจจะคนละไม้คนละมือช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะให้กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติให้เร็วที่สุดนะคะ แน่นอนว่ารัฐบาลจะหางบประมาณในการเยียวยาตรงนี้ให้อย่างแน่นอนนะคะ
เกี่ยวกับน้ำท่วมในปีนี้ เพราะว่าตัวเลขมันฟ้องมาแต่ไกล แล้วก็ประสบการณ์หน้างานมันก็ฟ้องมาแต่ไกลว่าทุก ปีที่เป็นสส6ปีเนี่ยตั้งแต่เชียงใหม่จนไปถึงนราธิวาสมันไม่มีปีไหนที่ผมไม่ต้องลงน้ำท่วม แล้วมันก็เห็นอยู่ว่าก่อนท่วมปัญหาอยู่ที่ไหน ระหว่างท่วมปัญหาอยู่ที่ไหน หลังท่วมปัญหามันอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดคนเป็นผู้นำสามารถที่จะเปิดวารูมที่ไม่ใช่แค่วารูมเข้าไปนั่งกัน แล้ววางแผนกันว่าก่อนท่วมมันคือกรมอุตุมันคือจิสด้ามันคือปภ.มันคือทหารที่คอยช่วยอพยพก่อนที่มันจะท่วมระบบเตือนภัยใช่ไหมครับระหว่างท่วมมันคือการทำศูนย์อพยพที่ มีคุณภาพระวังเรื่อง โรคระวังสัตว์ร้ายระวังไฟช็อต การเข้าห้องน้ำของคนสูงอายุแล้วก็เรือที่เป็นเรือของท้องถิ่นที่มีจำนวนมากพอทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเพิ่มตอนหลังท่วมมันก็คือการเยียวยาเกษตรกรเยียวยาประชาชนแล้วก็เยียวยาเวลาที่เขา โรคระวังสัตว์ร้ายระวังไฟช็อต การเข้าห้องน้ำของคนสูงอายุแล้วก็เรือที่เป็นเรือของท้องถิ่นที่มีจำนวนมากพอทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเพิ่มตอนหลังท่วมมันก็คือการเยียวยาเกษตรกรเยียวยาประชาชนแล้วก็เยียวยาเวลาที่เขาเสียไปที่เขาไปทำงานไม่ได้ ผมเคยเห็นมีชาวอยุธยาเอาเช็คมาให้ผมบอกว่าได้รับเยียวยา60วัน27บาทอะผมเห็นกระตาไว้อย่างเงี้ยแสดงว่ากระบวนการในการเยียวยา1ล่าช้า2เนี่ยมันไม่ตรงสอดคล้องกับความทุกข์ความทอดที่จริงถ้าเกิดคุณเลี้ยงระดับให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้แต่นี่มัน6ปีมาแล้วก็ยังไม่มีใครทำอะไรมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นอยู่ตลอดเวลาและในภาพใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพี่ๆนักข่าวคุณต้องทั้ง PPTV ทั้งไทยรัฐคุณเห็นอยู่แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นยางิไม่ว่าจะเป็นฟรานซีนไม่ว่าจะเป็นโอกินาวาไต้หวันนิวออร์ลีนส์ นาปิดอร์เวียดนามทั่วโลกเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันต้องการแผนระดับชาติในการจัดการเรื่องนี้แบบมองไปข้างหน้า5ปีได้แล้วในระยะยาว โอเคเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาคงรอนั้นมีอีกไหมฮะ7
จะถามขออีกคำถามถ้าอยากให้พูดถึงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมของรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆฝ่ายก็เรียกร้องให้มีการลงพื้นที่ไปแต่ก็มีการบอกว่ายังไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะยังไม่ได้แถลงต่อรัฐสภาพี่ทิมมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
อันนี้เขาพูดเมื่อไหร่ครับ ก่อนหน้านี้แต่เมื่อวานเขาไปแล้วนี่ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
อ๋อก็ผมก็คิดว่าบางทีตอนนี้เรารู้สึกว่ามัน เพราะวัฒนธรรมในการเอาจริยธรรมซึ่งมีความสำคัญในสังคมแต่การเอาจริยธรรมมา ลงโทษกันเนี่ย มันเลยทำให้เกิดการแบบนี้ระหว่างชีวิตคนกับกังวลว่าจะโดนร้องเนี่ยมันทำให้กลัวโดนร้องมากกว่าความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมทางการเมือง รวมถึงกฎหมายที่จะต้อง ขจัดออกจากประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมีคนเข้าใจเรื่องแบบนี้เยอะๆนะอย่างของพรรคเราตอนนี้โดนอยู่44คนก่อนหน้านั้นมีทุกพรรคบางพรรคก็โดนเรื่องจริยธรรมอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้ก็อดีตนายกรัฐมนตรีก็โดนจริยธรรมตอนนี้นี่ก็เห็นได้ชัดว่ารัฐบาลเนี่ย กังวล ใน hyper legalism ภาษาไทยว่าอะไรมันก็คือการใช้จริยธรรมล้นเกินแล้วกันก็ตรงนี้ก็มีความกังวลเรื่องนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะจนทำให้เมื่อเอามาชั่งน้ำหนักแล้วระหว่างความเดือดร้อนของประชาชนกับกังวลว่าจะโดนร้องเนี่ยกังวลว่าจะโดนร้องมันสูงกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลครับภาวะผู้นำ leadership crisis ทันที เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คิดว่ามีความเห็นมาทางนี้ว่ามันเป็นปัญหาจริงและต้องหาวิธีที่จะแก้ปัญหาซึ่งก็เข้าใจว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาชนเนี่ยนำโดยตอนนี้คุณหมอวายโยดูอยู่เนี่ยก็บอกแล้วว่า3ข้อที่จะแก้ไขปัญหาให้การใช้จริยธรรมเป็นเครื่องมือทำลายล้างกันทางการเมืองเนี่ยมันหายไปจากประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานกฎหมายแล้วก็จริยธรรมได้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่าไปต่อได้นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับมีป่ะของคุณขอโทษ